โอเค Good morning class. สวัสดีนักเรียนนะครับผมแล้วก็รวมทั้งท่านผู้ปกครองที่ได้รับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการเข้าไปทำกิจกรรมนะครับ วิชาภาษาอังกฤษผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ซึ่งจัดขึ้นระหว่าง 20 ถึง 24 นะครับ ครั้งนี้ครั้งที่ 2 กันยายน 2564 นะครับเรื่องที่เราจะเข้าไปทำกิจกรรมนะครับ ก็คือเรื่อง Feeling and Emotions คุณครูจะส่งลิงก์แล้วก็ส่งภาพไปแบบนี้นะครับ ภาพไปด้วยตนเองนะครับ หรือจะฟังจากที่คุณครูจะ พาเรียนรู้ได้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับก่อนที่จะเข้าไปทำกิจกรรม เราต้องมารู้จักคำศัพท์ก่อนนะครับคำแรกนะครับจะเริ่มจากแถวนี้เลยนะครับ afraid afraid กลัว angry angry โกรธ bored bored เบื่อ brave brave กล้าหาญ delight delight ยินดี down down เศร้า funny funny ตลก glad glad ดีใจ happy happy มีความสุข hurt hurt เจ็บปวด joyful joyful เบิกบานหรือสนุกสนาน lazy lazy ขี้เกียจ proud proud ภูมิใจ sad sad เสียใจหรือเศร้า shy shy เขินอาย good good ดี fine fine ดี very good very good ดีมาก okay okay ตกลงหรือโอเค great great ดีเยี่ยม best best ดีที่สุด นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ มา 10 กว่าคำเลยนะครับ นะครับมี 5 10 15 16 17 18 19 20 มีทั้งหมด 20 คำนะครับ เป็นคำศัพท์ที่คุณครูส่งให้นะครับ พร้อมกับลิงก์นะครับ ทีนี้เราเรียนรู้คำศัพท์ไปหมดแล้วนะครับ เราจะมาใช้คำศัพท์ที่เราเรียนนะครับ ไปทำกิจกรรมภาษาอังกฤษนะครับเราจะกลับไปนะครับที่ลิงก์นะครับ ทีนี้คุณครูจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับนี่คือลิงก์ที่คุณครูจะส่งให้นะครับ คือลิงก์นี้นะครับ เราได้ลิงก์แล้วเรากดเข้าไปเลยนะครับ ครูก็จะมีคำสั่งให้นะครับ คำสั่งก็คือให้นักเรียนแสดงความรู้สึกที่มีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ที่คุณครูกานต์เป็นคนสอนนะครับ ให้นักเรียนแสดงความรู้สึกที่มีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ที่นักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่ อยู่ในห้องเรียนหรือตั้งแต่มีการ on hand นะครับ เรียนอยู่ที่บ้านเป็นต้นมานะครับ ที่คุณครูให้ใบงานไปนะครับ นักเรียนมีความรู้สึกยังไงต่อวิชาภาษาอังกฤษที่เรียนกับคุณครูนะครับ ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์จากที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ หรือ นักเรียนจะไปหาคำอื่นเองก็ได้ คุณครูไม่ว่านะครับ ไปหาไปสืบค้นไป search หาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอีกก็ได้ เพราะมันมีเยอะมากๆนะครับ ไม่ได้มีแค่ 20 คำนะครับ นักเรียนสามารถไปหามาเองได้อีกนะครับ โดย ให้นักเรียนแสดงความรู้สึกที่มีต่อวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ คนละ 3 คำนะครับ จะเลือกเอาจากที่คุณครูให้ไปก็ได้นะครับ โดยนะครับใส่แค่ 3 คำเท่านั้นนะครับ และไม่ต้องใส่ชื่อและไม่ต้องใส่คำแปลนักเรียนด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่ชื่อนักเรียนแล้วก็ไม่ต้องใส่คำแปลคำศัพท์นะครับ พูดผิดนะครับ พูดใหม่นะครับ เมื่อเรามาเข้ามาในลิงก์แล้วนะครับ เราจะเจอหน้านี้ และเราก็ใส่คำศัพท์ไปเลยครับ 3 คำเห็นไหมครับ มันมีอยู่ 3 ช่อง 1 ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 3 ให้นักเรียนใส่คำศัพท์คำแรกก็ใส่ในบรรทัดแรก ใส่ในคำศัพท์ คำที่ 2 ก็ใส่ในช่องที่ 2 คำศัพท์คำที่ 3 ก็ใส่ในช่องที่ 3สมมุตินะครับ คุณครูมีความรู้สึกต่อวิชาภาษาอังกฤษนะครับ คือ ใส่ไปคำแรกเสร็จแล้ว ไม่ต้องใส่ชื่อตัวเองนะครับ ไม่ต้องใส่ คำแปลคำอ่านเป็นภาษาไทยภาษา ที่เป็นภาษาไทยใส่แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ Great รู้สึก great พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกอะไรนะครับ best สมมุติคุณครูรู้สึกอยู่ 3 คำนี้นะครับ ครูรู้สึกอยู่ 3 คำนี้ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ กดสีฟ้าๆเห็นไหมครับ submit นะครับ submit submit นะครับ เป็นการส่งนะครับ กดปุ๊บ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็จะกลับมาอยู่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับ นักเรียนก็ไม่ต้องทำอะไรต่อ นักเรียนสามารถออกได้เลยนะครับ นักเรียนสามารถออกได้เลย เพราะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่มีโทรศัพท์นะครับ นักเรียนก็สามารถใช้เครื่องเดียวกันได้นะครับ ในการทำ เพราะมันก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ให้คนอื่นได้ทำด้วยนะครับ ใครมีโทรศัพท์แต่เพื่อนๆไม่มีนะครับ ก็สามารถใส่ไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราก็สามารถกดออกได้เลยนะครับ เมื่อกด submit ไปแล้วไม่ต้องนักเรียนจะงงว่ามันกลับมาหน้าเดิมทำไมนะครับ เรายังไม่ได้ส่งหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกดออกได้เลย คือกดติ๊กออกไปเลยครับ หรือออกจากหน้าเว็บไซต์นี้ไปได้เลยนะครับก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ สามารถที่จะ ทำได้ด้วยตนเองแน่นอนนะครับผมง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็ขอฝากนะให้นักเรียนตั้งใจเนาะอย่างน้อยนะครับ ได้ไปฟังคุณครูพาอ่านนะครับ ฝึกอ่านตามคุณครูก็โอเคแล้วนะครับ ให้ตั้งใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ